ดวงชะตาชาวราศีมังกรประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมังกรครับ เหมือนกับการเดินทางขึ้นเขาที่สูงชัน แต่เมื่อไต่ถึงยอดแล้วจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงาม และคุ้มค่ากับความพยายาม พลังงานในเดือนนี้จะเปี่ยมด้วยความมั่นคง และโอกาสใหม่ๆ ที่รอให้คุณคว้าไว้ ด้านการงาน บันไดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาทองสำหรับการงานของชาวราศีมังกร เหมือนกับนักปีนเขาที่ได้เจอทางลัดขึ้นสู่ยอดเขา คุณจะพบว่าความขยันหมั่นเพียรที่ผ่านมา เริ่มให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ผู้บังคับบัญชาจะเริ่มสังเกตเห็นความสามารถและเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้น สัปดาห์แรกของเดือนนี้คุณอาจได้รับโครงงานสำคัญที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง เหมือนกับได้รับกุญแจห้องแห่งความลับที่เก็บสมบัติไว้ อย่าลังเลที่จะรับหน้าที่นี้ เพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการเจรจาเรื่องเงินเดือน หรือตำแหน่งงาน คุณจะมีพลังในการโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ดี เหมือนกับนักพูดที่มีเสียงใสและข้อโต้แย้งที่แข็งแกร่ง หากคุณทำงานเป็นพนักงานขาย ยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ลูกค้าใหม่จะเข้ามาเหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง อย่างไรก็ตาม ช่วงสุดท้ายของเดือนนี้ คุณต้องระวังเรื่องความเครียดจากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับถือกิ่งไม้หลายกิ่งพร้อมกัน หากไม่ระมัดระวังอาจจะหักได้ ให้เรียนรู้การมอบหมายงานและขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นสำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เยี่ยมยอด คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีจากบริษัทที่สมัครไว้ โดยเฉพาะในสาขาการเงิน การบัญชี หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เหมือนกับได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงที่รอคอยมาเป็นเวลานาน ด้านการเงิน กระแสเงินทองที่ไหลมา เดือนนี้การเงินของชาวราศีมังกรจะมีความเคลื่อนไหวในทางบวก เหมือนกับแม่น้ำที่เริ่มเติบใหญ่หลังจากฝนตก รายได้หลักจะมีเสถียรภาพที่ดี และยังมีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอีก ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับเงินย้อนหลังจากงานที่ทำไปแล้ว หรือได้รับโบนัสพิเศษจากผลงานที่ดีเยี่ยม เหมือนกับการเก็บเกี่ยวผลไม้ที่ปลูกไว้นานแล้วสุกงาม อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปออมเก็บไว้ เพราะอนาคตยังต้องใช้เงินในการลงทุนครั้งใหญ่ การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่สิ่งที่มั่นคงและให้ผลตอบแทนระยะยาว เหมือนกับการปลูกต้นไผ่ที่แข็งแกร่งและเติบโตได้ยาวนาน หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เพราะดาวเตือนให้ระวังการเสียเงินจากการตัดสินใจรีบร้อน ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการจ่ายหนี้สินต่างๆ ที่ค้างอยู่ คุณจะรู้สึกเบาใจเหมือนกับการปลดภาระหนักออกจากไหล่ ถ้ามีเงินเหลือควรพิจารณาการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือการปรับปรุงบ้าน เพราะจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเห็นผลในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ เดือนนี้กระแสเงินสดจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลูกค้าจะจ่ายเงินตรงเวลามากขึ้น และมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับร้านค้าที่มีลูกค้ามาใช้บริการเรื่อยไม่ขาดสาย อย่างไรก็ตาม ช่วงสุดเดือนต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะการซื้อของที่ไม่จำเป็น เหมือนกับไปตลาดและหยิบของใส่ตะกร้าโดยไม่ได้คิดว่าจำเป็นหรือไม่ ให้ทำรายการรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน เพื่อจะได้ควบคุมการเงินได้ดี ความรัก บทใหม่แห่งหัวใจ สำหรับคนโสด ประตูแห่งความรักที่เปิดกว้าง เดี๋ยวนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสด เหมือนกับนักเดินทางที่ได้พบกับเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความสวยงาม ความรักจะเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะผ่านการแนะนำจากเพื่อน การพบกันที่งานสังสรรค์ หรือแม้แต่การเจอกันโดยบังเอิญ สัปดาห์แรกของเดือนนี้คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เหมือนกับได้ยินเพลงที่ชอบเล่นอยู่ในร้านกาแฟ บุคคลนี้อาจจะมีบุคลิกที่ตรงข้ามกับคุณ เป็นคนร่าเริงและมีอารมณ์ขัน ซึ่งจะช่วยให้คุณผ่อนคลายจากความเครียดในการทำงาน อย่าไปกังวลเรื่องความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เพราะความจริงใจและความมั่นคงของชาวราศีมังกร เป็นสิ่งที่คนอื่นหลงไหล เหมือนกับแสงเทียนที่ส่องสว่างอย่างอ่อนโยนแต่อบอุ่น การแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ จะทำให้คุณดูน่าดึงดูดมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการเดทครั้งแรก สถานที่ที่เหมาะสมควรเป็นที่เงียบๆ เช่น ร้านกาแฟเล็กๆ หรือพิพิธภัณฑ์ เพราะจะให้โอกาสได้คุยกันอย่างลึกซึ้ง อย่าเลือกสถานที่ที่มีเสียงดังหรือคนเยอะเกินไป เพราะอาจทำให้การสนทนาไม่ราบรื่นสำหรับช่วงปลายเดือน ถ้าหากความสัมพันธ์ดำเนินไปได้ดี คุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะเปิดใจให้มากขึ้นหรือไม่ เหมือนกับยืนอยู่หน้าประตู และต้องเลือกว่าจะก้าวเข้าไปหรือหันหลังกลับ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางความสุขที่อาจจะมาสำหรับคนมีคู่ การเดินทางร่วมกันบนเส้นทางใหม่ ชาวราศีมังกรที่มีคู่แล้วจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เหมือนกับการปรับแต่งบ้านให้สวยงามและอยู่สบายมากขึ้น ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น สัปดาห์แรกอาจมีการพูดคุยที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการย้ายที่อยู่ การแต่งงาน หรือการมีลูก เหมือนกับการวางแผนการเดินทางไกลที่ต้องการการเตรียมตัวอย่างดี คู่ของคุณจะแสดงความเข้าใจและสนับสนุนความฝันของคุณมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการออกไปเที่ยวด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องไปไกล แม้แต่การไปสวนสาธารณะใกล้บ้านก็สามารถสร้างความทรงจำดีๆได้ การใช้เวลาร่วมกันโดยไม่มีสิ่งรบกวน จะช่วยให้ทั้งของได้รู้จักกันในมิติใหม่ หากมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น อย่าเก็บไว้ในใจ ให้พูดคุยกันอย่างเปิดเผยและอดทน เหมือนกับรดน้ำต้นไม้ที่แห้งแล้ง ต้องให้น้ำทีละน้อยแต่สม่ำเสมอ ความจริงใจและความเข้าใจจะช่วยแก้ไขปัญหาได้สำหรับคู่รักที่เพิ่งมีปัญหากัน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการคืนดี การขอโทษอย่างจริงใจและการแสดงให้เห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงจริง จะช่วยปลอบประโลมหัวใจที่เจ็บปวด เหมือนกับใช้ยาทาแผลที่ต้องอดทนรอให้มันหาย ช่วงปลายเดือนอาจมีเซอร์ไพรส์ดีๆ จากคู่ของคุณ อาจเป็นของขวัญเล็กๆ หรือการวางแผนอะไรพิเศษ เหมือนกับได้รับจดหมายรักที่เขียนด้วยความตั้งใจ ให้เปิดใจรับความรักและความเอาใจใส่เหล่านี้ด้วยความซาบซึ้ง สรุป เดือนแห่งการเติบโตและความสุข เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรจะได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมา เหมือนกับเกษตรกรที่ได้เก็บเกี่ยวผลไม้ที่หวานฉ่ำทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ล้วนมีความเคลื่อนไหวในทางบวก ที่สำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัว ไม่ให้ความสำเร็จทางอาชีพไปบดบังความสุขในด้านอื่น ๆ เหมือนกับการขับรถในเส้นทางที่คดเคี้ยว ต้องรู้จักเบรกและเร่งในจังหวะที่เหมาะสม ให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ และอย่ากลัวที่จะก้าวออกจากเขตปลอดภัย เพราะเดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการเสี่ยงอย่างมีสติ และความกล้าหาญของคุณจะได้รับการตอบแทนอย่างคุ้มค่า